ครับผมอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับผมอยู่หน้าด่านครับอันนี้จะเป็นหน้าด่านไทย พม่าครับแล้วก็จะเข้าไปสู่ทวายเนี่ยครับผมให้ดูนิดนึง ตีทวายทัวร์ครับน้องวัดที่ผมรู้จักกันทางเฟซ นี่ครับถ้าใครจะติดต่อมาทัวร์เที่ยวที่ทวายผมแนะนำว่านี่ครับน้องนี่อยู่หน้าด่านเลยถามว่าจริงไหมนี่ครับนี่เป็นบริเวณหน้าด่านที่จะเข้าไปสู่พม่าแล้วนะครับนี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็จะมี คนเข้ามาเที่ยวที่นี่ครับเยอะมากตอนนี้ครับกำลังเยอะไม่ถึงกับเยอะมากครับก็จะให้ดูบรรยากาศนิดนึง เดี๋ยวผมจะไปทำ border pass เย็นนี้แล้วพรุ่งนี้ผมจะ เดินทางมาประมาณ น่าจะเข้าไปนัดรถตู้ประมาณสามโมง แล้วก็เดี๋ยวทำ border pass เสร็จก็คงนั่งรถเข้าไปนะครับเดี๋ยวไปตายเอาดำหน้าครับตรงนี้ก็ปล่อยไปก่อน <laughs> ต้องอาศัยน้องวัดครับในการให้ข้อมูลครับคนที่จะมาเที่ยวที่นี่ผมมีเบอร์โทรให้ครับถามน้องวัดข้อมูลท่องเที่ยวได้เลยน้องวัดมีเบอร์ป่ะ
อ่าเบอร์ศูนย์แปดสองครับหนึ่งเก้าสองสองสี่แปดแปดนะครับ
อ่านี่ครับตี Dawei ทัวร์ครับทัวร์
ครับผมตีทวายทัวร์ครับ
ทัวร์ทวายนี่อยู่หน้าด่านเลยใครไม่มีอ่าไม่รู้ข้อมูลก็มาได้ครับให้ดูบรรยากาศนิดนึงพรุ่งนี้ ผมคงเดินทางละอัปเดตบรรยากาศให้ดูก่อนเดินทาง เดี๋ยวผมจะไปทำ border pass ก่อนพรุ่งนี้น้องวัดมีทัวร์เข้าไปคงไม่ได้คุยกันแต่ว่าอาจจะไปเจอกันที่ทวายเดี๋ยวไปเที่ยวในทวายด้วยกันอีกทีนึง อ่ะโอเคครับ นี่ครับด่านตมไทยน้องวัดถ้ารถติดนั้นนี่ไปไม่ได้ต้องรถไม่ติดนั้นใช่ป่ะ
อ่าปกติแล้วรถจากฝั่งไทยเนี่ยเขาจะไม่อนุญาตให้ขับเข้าไปในพม่าครับคือถ้าเกิดว่าจะเข้าไปทวายเนี่ยจะต้องนั่งรถตู้เป็นรถอ่ารถรถ
รถของเขา
อ่า รถของเขาอะฮะเข้าไป
ให้วิ่งมารับ
ใช่ครับก็คือจะมารับตรงหน้าหน้าด่านนี้ก็ได้
ถ้า แล้วรถอย่างเงี้ยรถน้องเองป่ะ
ไม่ใช่ครับผมจะเป็นรถตู้อีกแบบหนึ่งอะฮะครับผมใช่ครับ
ทำจริง อ๋อ โอเค
แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเอารถจากฝั่งไทยเข้าไปเนี่ยจะต้องเสียค่าธรรมเนียมยี่สิบดอลลาร์ห้าสิบดอลลาร์และต้องแจ้งล่วงหน้าก่อน
ห้าสิบดอลลาร์มัน พันห้า
เจ็ดวัน
อืมได้ได้แต่แต่ก็คือเราต้องหมดแบบปกติทำเรื่องมาจากฝั่งไทยแล้วก็มาตีทะเบียนพม่าเอา
ครับผม อ่าใช่ครับ ครับผมใช่ครับ
อ่าโอเค
คือมันจะเสียเวลานิดนึงผมแนะนำว่าให้นั่งรถอ่ารถตู้ของพม่าเข้าไปดีกว่า
รถเมล์จากเมืองกาญมานี่มีไหม
อ่ารถตู้จากเมืองกาญมันจะมีรถอ่ารถรถมีมีรถตู้ออกแปดโมงครึ่งแล้วก็หกโมงเย็นแปดโมงแปดโมงครึ่งตอนเช้าอะฮะแล้วก็หกโมงเย็นแล้วก็รถบัสเนี่ยจะออกอ่าเดี๋ยวสักครู่ผมมีตาราง
ได้ได้ขอเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เป็นดูเป็นข้อมูลนะครับผมสำหรับจะมาเที่ยวทวายในวันนี้ครับเดี๋ยวทวายจะเปลี่ยนไปครับถ้าถ้าเรือ น้ำลึกเสร็จเมื่อไหร่ก็ <laughs> มันจะไม่เห็นแบบทุกวันนี้ ดูบรรยากาศหน้าด่านก่อน นะครับพรุ่งนี้จะ เป็นการเดินทางจริงของผมละ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูก็ประมาณไม่จันทร์ก็ อ่าไม่ไม่จันทร์ก็อังคารนี้นะครับ ที่จะถึงนี้ครับ นะ นี่นี่ครับอ่ะดูดู
เนี่ยฮะมันจะมีเวลาตรงนี้ฮะแปดโมง
ได้
แปดโมงครึ่งหกโมง แล้วก็สิบโมงครึ่งเที่ยง เที่ยงครึ่งบ่ายสองบ่ายสามครึ่งแล้วก็ห้าโมงเย็น
อ่าโอเค
ครับผม
เดี๋ยวขอดูรูปรถตู้นิดนึง
อันนี้เป็นรถตู้ที่วิ่งจาก
นี่ไง
อ่าที่ขี้หรือว่าจากด่านตรงนี้เนี่ยไปที่ทวาย
อ่านี่ครับคือรถสภาพนี้เลยคันหนึ่งนั่งจะประมาณ
ครับผม ครับ ประมาณหกถึงแปดท่านครับผม
หกถึงแปดท่านอืม
ครับ ราคาคือถ้าเกิดไปเที่ยวเดียวแปดร้อยบาท
อ่าใช่
อ่าถ้าเกิดว่า ไปกลับก็คือหนึ่งพันหกร้อยอะ
ต้องจองไว้เลยเนาะหรือไม่ต้องจองก็ได้
อ่า ไม่ต้องจองก็ได้ครับผมก็คือว่าพอขับรถพอนั่งรถไปถึงที่ทวายปุ๊บเนี่ยก็คือเราสามารถไปขึ้นรถได้ที่มันจะมีท่ารถนะฮะ
อืม
อ่าเป็นเป็นบขสอะไรของเขาอะฮะครับ
ที่นี่เขามาสแตมป์ได้ไหมเหมือนว่าสแตมป์แบบ
สแตมป์วีซ่า
ต่ออายุวีซ่าได้ไหมเหมือนกัน
ได้ครับผมได้ครับก็คือพวกที่เป็น
ออฟ ต่างดาวเงี้ย
อ่าชาวต่างชาติอย่างเช่นพวกที่อ่าเป็นพวกอะไรฮะเป็นชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวต้องการต่อวีซ่า
ญี่ปุ่นจีนอเมริกายุโรปอืม
อ่าก็คือสามารถที่จะมาต่อวีซ่าที่ด่านพุน้ำร้อนได้ครับผมที่นี่มันเป็นด่านที่อยู่ใกล้กรุงเทพมากที่สุด
อ๋อนี่ครับ เออ
อ่าใช้เวลาเดินทางก็ไม่เกินสามชั่วโมงอย่างเงี้ยฮะแล้วก็อ่าจากตรงนี้ไปที่ตมก็ แป๊บเดียวเอง
ได้เยี่ยมเลยนี่ครับง่ายครับไม่ต้องไปสระแก้วไม่ต้องไปที่ระนองละ ที่นี่ใกล้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไป ทำ border pass ก่อนดีกว่า
สวัสดีครับ
ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์กับอันแน่ทัวร์ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ
อ่าจริงๆแล้วพี่เพราะว่าเมื่อกี้ผมไปทำ
ในทวาย
border pass ทีนี้เนี่ยเธอเนี่ยมัน